ปีใหม่แล้วปล่อยทุกข์ไปเด้อเก็บสุขไว้พอให้ใจชื่นบานวางเรื่องเก่าเขาลงนำทำเริ่มต้นใหม่ในทางดีงามขอปีใหม่นี้มีแสงคำนำทางใจเฮาให้เบิกบานสุขง่ายๆพอใจทุกวันปีใหม่เริ่มต้นด้วยใจดีเด้อ
ครับ ต้องเดินทางกันต่อได้แล้ว เนี่ยครับ ที่นี่คือ วัดราชสุนทรนะฮะ ตำบลหนองหัวแรด อำเภอ หนองบุญนาค จังหวัดนครราชสีมา เนี่ยฮะ วันนี้ปีใหม่นะวันนี้วันที่1 มกราคม 2569 นะฮะ ก็เป็นวันขึ้นปีใหม่ครับแต่ว่า สำหรับภิกษุเรา จะวันปีใหม่หรือวันไหนก็ชีวิตมันก็ ต้องเดินนะ สำหรับการเดินธุดงค์เนี่ยบรรยากาศโน่นนะขบวนสวนหน้า ไปกันแล้ว ก็มุ่งหน้า 12 กิโลเมตรครับสำหรับ ภาคบ่ายวันนี้ ก็ นู่นนะข้างหลังก็ น่าจะ เจริญพร ครับไปกันต่อครับ ตอนนี้เราอยู่บน น่าจะเป็นถนนใหญ่โชคชัย อุบลราชธานีที่ผมเห็น ตรงโน้นนะตรงโน้น ตอนที่เราเข้ามา เขาบอกว่าเป็น ถนนสายโชคชัย อุบลราชธานี แต่ ตอนนี้ ก็ น่าจะ ประมาณบ่ายโมงกว่าๆเนี่ยแหละ ปกติมันก็บ่ายโมงกว่าๆเนี่ยฮะรถเยอะเลย เพราะว่า วันนี้เป็นวันที่1ด้วยไง เป็นปีใหม่ทีนี้ก็ส่วนมากรถก็น่าจะ กลับกรุงเทพกันละมั้งครับเนี่ยแต่ละคันเนี่ย แต่ละคันก็น่าจะ กลับเข้ากรุงเทพเพื่อไปทำงานกันสำหรับ ภิกษุเราก็ มุ่งหน้าเพื่อที่จะกลับบ้านเรา ครับก็คงจะประมาณนี้แหละครับ อากาศมันเริ่มร้อนแล้วสวัสดีครับ ครับเนี่ยฮะตอนนี้ผมก็อยู่ บริเวณที่ทำการอำเภอหนองบุญมากนะฮะ เนี่ยตรงนี้เป็น รูปปั้นย่าโม แล้วก็มี ประตูชุมพล บุญมากเป็นประตูจำลอง จากเมืองโคราชนะฮะข้างหลัง นั่นฮะ นี่พอดีผมถือขยะอยู่ครับตอนนี้เป็นยามวันนี้เป็นยาม เก็บขยะครับ นู่นครับข้างหลัง เป็น ซุ้มประตูจำลองประตูชุมพลที่ในตัวเมืองจังหวัดโคราชนะผมเคย เห็นอยู่บ่อยๆเนี่ยฮะเขาสร้างไว้จำลองสถานที่ตรงนี้ผม เป็นจุดพักเบรกตอนนี้เขากำลังเริ่มออกกันแล้วฮะแต่ว่าผมพอดีวันนี้ เป็นเวร หมายถึงว่า อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ พนักงานเก็บขยะวันนี้เก็บ เขาจะจัดเป็นเวร วันละ สองกลุ่มนะฮะวันนี้เป็นกลุ่มของผมกลุ่ม 19 20ก็เลยออกช้าถึงไม่เก็บขยะผมก็ออกช้าอยู่แล้วแหละฮะเนี่ยบรรยากาศตอนนี้เขาเริ่มบอกกันแล้วเดี๋ยวเอาขยะไปเก็บก่อนครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เป็น รูปปั้นท่านร.5เนี่ยฮะที่ว่าการอำเภอหนองบุญมาก ก็ เราจะไปพักที่ วัดใหม่ไทยเจริญอะไรนี่แหละอันเห็น ท่านพระอาจารย์ธีรวัฒน์ท่านประกาศเมื่อกี้ ท่านว่าก็เหลือระยะทางอีกประมาณ4 กิโล ก็น่าจะไม่ไกลเท่าไหร่เนี่ยฮะบรรยากาศของที่ว่าการอำเภอ หนองบุญมาก โอ้โหมุมนี้ สวยเลยครับนี่ ไปกันครับ ต้องเดินทางกันแล้ว ก็ บรรยากาศก็ประมาณนี้ฮะ สวัสดีครับ ครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงที่นี่นะ วัด บ้านใหม่ไทยเจริญ แต่ว่าตอนนี้ ขบวนติดกึกเลยครับน่าจะ มีประชาชนชาวบ้านเขามารอต้อนรับเยอะฮะก็เห็นชาวบ้านเขาบอกว่า ระยะทางจากที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ไปที่วัดนะประมาณ ครึ่งกิโลเมตร แต่ว่าตอนนี้ ขบวนมันหยุดกึกเลยแสดงว่าชาวบ้านที่นี่เขารอต้อนรับเยอะมันก็เลย ขยับไม่ได้ครับ เนี่ยตอนนี้ประมาณ น่าจะทุ่มหนึ่งแล้วมั้ง ครับเดี๋ยวประมาณแค่นี้ก่อนครับเพราะว่ามันมืดมองอะไรไม่ค่อยเห็น ครับ ตอนนี้ผมก็ เนี่ยเดินทางมาถึงวัดนะฮะหลังจากที่ ผ่านหมู่บ้านเข้ามา เนี่ย ตอนนี้ มาถึงวัดแล้ว สาธุครับสาธุครับ
เจริญในธรรมเจริญในธรรมครับผม
ที่นี่คือ วัดใหม่ไทยเจริญนะฮะ ตำบลบ้านใหม่ อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมานะฮะเนี่ย ที่นี่ โอ้โห วัดนี้ ใหญ่มากนะครับนี่แต่ว่า มันจะ พอมันมาถึงมันมืดฮะมัน ก็เลยมองอะไรไม่ค่อยชัด ว่าชาวบ้านไปต้อนรับอยู่ข้างนอกหมดเลย เจริญพร สาธุเจริญพร เนี่ยชาวบ้านมารอต้อนรับเยอะเลยเจริญสาธุ ครับเดี๋ยวเราไป หาที่พักกัน พอเข้าจุดนี้มันก็มืดแล้ว เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันมืดแล้ว สวัสดีครับ ครับ เนี่ยตรงนี้เป็น ศาลาฮะตรงนี้เดี๋ยวผมยังหาที่นอนไม่ได้เลยครับตอนนี้ เดี๋ยว เนี่ย นู่นอาจารย์ธีรวัตรก็ ท่านเปิดเพลงนั่นแหละ ที่ชาร์จตรงเนี้ย เดี๋ยวค่อยกลับมา เดี๋ยว ไปหาที่นอนกันก่อน เดี๋ยวเอาน้ำปานะก่อนครับ เจริญพร เดี๋ยว
เมี่ยงค่ะเมี่ยง
<laughs> เจริญพร
เจ้าค่ะ
ไปทางนี้กันครับ เดี๋ยว ดูสิ
แค่พอเพียง
อ๋อนี่ฮะเจอแล้ว นี่เลย ตายต้นไทรนี่ละ ใช่เลยครับให้ดูก่อน นี่มัน โอ้โหนี่ละ
ไฟฉายก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้ามันมืดนะครับแสงไฟแสงไฟสว่างตา
ตรงนี้นะ ครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผม เตรียมของก่อนสวัสดีครับ
แสงปัญญาสว่างใจ